เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball Dokkan Battle นะ ก็ วันนี้ผมจะมาทำการลองลง SBR Extreme Class แล้วกันนะครับ ว่าจะลงผ่านหรือเปล่า อันนี้คือผมยังไม่ผ่านนะครับผม แล้วก็แทบจะไม่ได้ลงด่านนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่สำหรับ SBR นะ ก็ เนื่องจากโอกาสที่ผมได้ LR Cell มาด้วยนะครับ ก็เลยจะมาลองความสามารถของมันที่แท้จริงนะครับ เมื่อเจอศัตรูที่ เยอะขึ้นก็จะบวก เอ็น เค อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคนนะครับผมก็นั่นแหละ ก็คือ SBR เนี่ยมันจะมีศัตรูเยอะใช่ไหมส่วนมากก็เลยจะเอามาลองเล่นแล้วกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวไปไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับรีวิวไปแค่ร่างแรกเฉยๆยังไม่ได้แปลงร่างด้วยซ้ำนะก็เลยจะมา รีวิวเพิ่มแล้วกัน ถือว่าเป็น part สองของการรีวิวเซลล์ <laughs> นะครับผมไปในตัวด้วยแล้วกันนะ ก็ ทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมฟรีเซอร์นะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาทีมอื่นที่เป็นบวก ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยไม่บุไม่เอาทีมอื่นวะ คือผมมีเว้ยแต่ว่า ตัวละครเนี่ยมันไม่ครบเท่าไหร่นะผมไม่อยากเสี่ยงอะมันไปโดนนะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน มันไม่มันไม่ค่อยครบเครื่องอะนะครับ มันมีตัวน้อยด้วย ก็เลย ขอเล่นเป็นทีม ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้วกันของฟรีเซอร์นะครับ ก็นั่นแหละนะ ในส่วนของทีมก็ประมาณนี้แล้วกัน มีจาเนมบ้าแดง เซล จี ที ฟรีเซอร์ จี ที สีเหลือง ทาเลสนะครับ แล้วก็ LR Cell ใหม่ที่ว่ากัน แล้วก็ฟรีเซอร์แน่นอนสีเขียวทั้งคู่เลยนะครับผม แล้วก็ไอเทมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไอเทมดูด้านล่างเลยนะ โอเคลุย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นผ่านหรือเปล่าไง แต่ของนี้ต้องมาลองกันนะครับผม โอเคมา เรามาลองกันดีกว่าว่าจะไหวหรือเปล่านะ รอบแรกเจอทั้งกับโกเทนนะครับผมสองตัว ก็พอได้แหละ อย่างน้อยก็เจอสองตัวนะครับผม โอเค อ่า ฟรีเซอร์จะ defense หนามากตอนนี้หก หกหมื่น ก็ไม่ได้ถึงกับหนามากนี่หว่า แบบนี้เทอร์เลสน่าจะโดนหนักแล้วเนี่ย โดนโกเทนตีด้วย เอาไงดี ผมก็ไม่อยากเสี่ยงอย่างที่พูดไป จะให้ ฟรีเซอร์ เผื่อฟรีเซอร์ เผื่อ เผื่อฟรีเซอร์มัน stun ได้ไง ผมไม่อยาก ลองฟรีเซอร์ให้ฟรีเซอร์ stun ก่อนแล้วกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า stun ทั้งนี่แหละนะครับผม <laughs> นะผมจะฆ่าทั้งก่อนแล้วกัน ค่อยมาปีฉากด้วยโกเทน ซึ่งไม่รู้ผมจะทำได้หรือเปล่า โอเค ใช้เทมนี้ไหมเนี่ย ใช้ดิ รออะไร ต้องใช้แล้วจังหวะเนี้ย แล้วก็ทาเลสก็ ตีใส่ทั้งไว้กันนะ เพราะว่าตีใส่โกเทนเนี่ยไม่มีความหมายอยู่แล้ว damage ไม่มีนะ ล้านสองนะครับ ตัวเพื่อน เดดบีมไป อืม คิดคอนด้วย อีกรอบไปดิ เอาว่ะ ดีมาก stack เรื่อยๆ stack เอ ที เค defense ไปเรื่อยๆ ดีมาก เออ เอาว่ะตีไม่เข้าว่ะสองพันกว่าเออใช้ได้ใช้ได้ตีไม่เข้าแล้ว โอเคโกเทนใส่ไม่ตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะใส่ไม่ตายใส่ฟรีเซอร์นะโอเคหมดเรื่อง เสียเหมือนกันไง เพราะถ้าฟรีเซอร์โดนเนี่ยเจ็บหนักแน่ไอ้ฟรีเซอร์ จี ที นะโอเค stun นะครับผม stun ทางเรียบร้อยนะ ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็อีกรอบนึง stun สองรอบเลย <laughs> แต่มันนี่ผลนะ ท้ายท้ายจะ stun อีกไหม ไม่ stun สามรอบติดไม่เอานะ โอ้โหสามรอบตีสามรอบก็ stun สามรอบไอ้ห่า ทีตอนเล่นนอกรอบไม่เห็นเป็น โอเค ตอนนี้ทั้งโดน stun อยู่นะครับดังนั้นเนี่ย หมดห่วงได้เลยนะ <laughs> ผมจะให้เซลล์อยู่หน้าไปแล้วกัน นะมันตีหนึ่งทีเท่าเดียวกันหมดนะครับผมสำหรับ โกเทนร่างนี้เพราะว่าทั้งไม่นับไงเพราะว่าทั้ง stun อยู่ โอเคก็ ตีโกเทนมาแล้วกันตีทั้งก่อนดิเอาให้ทั้งมันตายก่อนผมไม่อยาก เรื่องมากเยอะไงมันเสียเวลานะผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ไม่ตายครบทุกคนหรือเปล่า ไม่ครบทุกคนดิครบดิเออครบครบครบ ดูผิด โอเค ได้อยู่นะ ล้านสามนี่ถีบหน้า <laughs> ชอบท่านี้มากเลยท่าแรกเซลล์แม่งเท่มากอ่ะ อืม perfect attack อย่างเท่ผมชอบชอบมาก แล้วก็ Dead Beam Freezer ใส่ไปอืม critical อีกแล้ว ดีมาก แล้วก็หนึ่งล้าน critical ไหม ถ้า critical จะดีมากนะครับจะได้ damage สูงสุดนะเออ <laughs> พูดเหมือนรู้ใจอ่ะฆ่าได้ด้วยเออดีว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคปิดไปได้หนึ่งศพนะเหลือแค่โกเทนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แล้วก็ฮิวเลือดเต็มหลอดเกือบเต็มหลอด ผมจะให้ เซลกับฟรีเซอร์ จี ที อยู่ด้วยกันแล้วกันเพราะว่ามันลิงก์ด้วยกันดีมากนะครับเป็นตัวคู่กันอยู่แล้วไง ก็ ไม่อยากใช้เทพเท่าไหร่เลยว่ะ แต่มันจะมันจะโดนหนักอะสิถูกไหมถ้าฟรีเซอร์ไม่ stun เนี่ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะจังหวะนี้ เอาวะ ผมมันจะตายไม่ตายก็มาวัดกันตรงนี้แหละนะว่ามันจะไม่ตายใส่มาหรือเปล่า อย่าเพิ่งใส่ตอนแรกเลยไอ้ห่ามันพูดเหมือนรู้อ่ะ <laughs> โดนเท่าไหร่เออแสนสองนี่ขนาดชนะทางนะ ห่าเอ้ย ผมจะกะว่าจะผนึก ulti เซลเซล attack ตอนมันไอ้นั่นก่อนไง แต่ไม่ทันมันตี attack มาก่อนโอ้โหมันรู้เลย สตัน stun ได้ไหมอะฟรีเซอร์อยากให้ stun มากเลยอะ ไม่ stun ด้วยตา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 ย โหเอ้ย ห้ามตายนะฟรีเซอร์ แทงให้ได้ แทงให้ได้ โดนตีเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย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 ดีนะ มีเรามีเซลล์ เซลล์เรารีเลือดเต็มหลอดได้ โอ้โห เมื่อกี้ผมเกือบแตกแล้วน่ะ สายงกไง แม่งยัด ยัดไม้ตายมาด้านหน้าเลย ใครจะไปรู้วะ โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมเล่นพลาดเองแหละนะ ไม่ชัวร์ แต่ไม่เป็นไร เราเรามีเซลล์ perfect form นะ เฮ้ย perfect cell สิ เออ พูดผิด รีเลือดรัวๆ ผมบอก <laughs> ทาเลสก็รีได้ ฟรีเซอร์ สีเขียวก็รีได้ ไอเซลล์แม่งก็รีเต็มหลอดอีก มึงรีจนแบบ อื้อหือ บ้าบอคอแตกจริง โอเค เซลล์ ลุยเลยลูก จัดไป แต่เก็บลูกแก้วไม่ได้เยอะเท่าที่ควรไหม เซลล์ต้องเก็บลูกแก้วให้ได้เยอะนะ ถึงจะได้ damage สูงสุดนะ ถ้าเก็บลูกแก้วน้อยก็ damage จะน้อยลงนะครับผม ก็คือเก็บสี่ลูกอ่ะ จะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แล้วก็เก็บหกลูกจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อีกแปดลูกจะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือนั่นแหละนะ ยิ่งเก็บ ยิ่งเก็บ ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะก็ยิ่งตีแรงนะ เมื่อเป็นร่างนี้นะครับผม โอเค ผมจะใช้เทมนี้ไหม คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้นะผมว่า อาจนะ แค่อ่านเฉย แต่มันโดนผนึก ulti ไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงได้ไหมอะ ทาเล่มันมีโอกาส high chance to stun น่ะ ลองดู ไม่รู้สิ ผมคิดผิดหรือเปล่า แต่ไม่น่าหรอกมั้ง เซลไปตี perfect perfect มันชื่อท่าว่าอะไรนะ perfect shot ป่ะ เออ นั่นแหละ ลดหนึ่งหมื่นสามหมื่นนะครับ เอ้ย หนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันนะ พอทนมือทนตีนอยู่ ก็ไม่ได้แรงมากหรอก โอเค ฟรีเซอร์โดนเจ็ดหมื่นนี่แสบประเด็น ทาเลส stun ให้หน่อยสิ stun เถอะ stun stun เยี่ยมมาก นั่นแหละ นั่นแหละที่ต้องการ โอเค คราวนี้ก็สบายแล้วล่ะ ตอนเนี้ย เซลล์จะตีแรงมากนะครับ เพราะว่าศัตรูติด stun นะครับ มันจะตีเข้าธาตุเลยนะ เข้าทุกสี แล้วก็ฟรีเซอร์จะตีแรงก็ต่อเมื่อศัตรูติด seal super attack แล้วเซลล์แม่งตีไปก่อนด้วย แล้วมันได้ seal ด้วย โอ้โห ตาย โนเลชั่นสั่งตาย มันเลยเป็น combo ที่แม่งโหดมากไง ผมเลยเอามาลงในทีมนะ ดูดิ แต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สองตัวนี้ ผมกดมา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะ นั่นแหละ แต่ก็ยังดีอยู่นะครับผม โอเค มาผ่านว่ะ ด่านแรกผ่านได้นะ แต่เผลอๆแล้วก็อาจจะไปตายกลางทางแหละ <laughs> นะ เดี๋ยวเพิ่งดีใจไป ต่อไปด่านสอง เราเจอศัตรูเยอะขึ้นนะครับ ห้าตัวนะ ก็เซลล์จะมีโอกาสได้เฉิดฉายมากขึ้น แต่ว่าก็จะโดนหนักมากขึ้นเช่นกัน ผมจะใช้วิทย์ดีไหมเนี่ย เอ่อ ไม่แน่ใจว่ะ คือทีมนี้มันผมไม่น่าเอาเอารีเลือดมาเยอะเลยว่ะ คือทีมมันรีเลือดได้อยู่แล้วไง ผมเลยแบบคิดผิดนะเนี่ย หาหลักเอ้ย ใช้วิทย์ก่อนดีไหม <laughs> ไม่รู้สิ ใช้วิทย์ก่อนแล้วกัน ผมไม่อยากเสี่ยงจริงว่ะ คือตัวชนะทางเรามันน้อยอ่ะ มีแค่สีเขียวอย่างเดียว ไม่มีสีฟ้าด้วย ชิบหาย โอเค เอาไงดีจังหวะนี้ โอ้โห แย่เลยว่ะอย่างนี้ มี skill ก็ไม่ดีด้วย เออ คิดไม่ออกเลยจังหวะนี้ เอ่อ มิเซอร์ตีโกฮังไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เซลก็ตีโกฮังเหมือนเดิม แต่เซลเนี่ยจะโดนหนักผมว่า ถูกไหม แต่ไม่เป็นไรหรอก เก็บเซลไว้อย่างดีแล้ว คือเซลมันก็ defense เยอะสุดในทีมนะตอนเนี้ยนะครับผม ในใน rotation นะ เออ ซึ่งฟรีเซอร์กูเมื่อไรไม่ตายอีก โอ้โห เวน ลูกแก้วไม่พอจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ลูกแก้วไม่พอเลย คีไม่พอ เรียบร้อย โอ้โห โดนเทนจิฮังหน้าไม่ตาย สีม่วงด้วย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้นน่ะ เรียบร้อยผมตายว่ะ ไม่ ไม่น่ารอด จริง ไม่น่ารอด โห พลาดแพ้เลย อีเวน ไม่ไหว ล้านหกนะครับผมตีไป Perfect Attack อืม ดัดหลังให้หมันไส้ แพ้เนี่ย โอ้โห เสียดายจริง แพ้ แพ้ เหนื่อย เหนื่อยใจ เนี่ย แต่เซลล์มันแทงได้ไงผมเลยแบบ เชื่อหน่อย แต่ไม่ไม่ทันแล้วอะ ไม่คิดว่ามันจะไม้ตายใส่มาเลยไงเทนจินทังอะ ผมไม่คิดขนาดนั้นไง โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> นะครับ เรามาแล้วนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ผมเล่นมาใหม่นะ ก็จะมาเจอเฟสสองเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ SBR นี้ ก็ผมเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คือ เปลี่ยนจากทีม อ่า ฟรีเซอร์นะครับ เป็นทีม Reselected Warrior ก็คือทีมฟรีเซอร์ทองคำมาแหละ ทอง <laughs> พูดซะเสียเลย ฟรีเซอร์ไอ้นั่น สีม่วงนะครับ ก็คือทีมนี้ เดี๋ยวผมให้ดูทีมแล้วกัน ก็ตอนนี้เซลล์เปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะ เพราะว่าเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อกี้ไปบวกกับทั้งโกเทนมาเกือบแตกนะครับ ก็ตัวเพื่อนเนี่ยจะใช้เป็นของโบลี่นะครับ ซึ่งทีมผมเนี่ยอาจจะไม่สมประกอบหน่อยเพราะว่า คือตัวมันมันไม่ครบนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เป็นตัวสีทุกสี ซึ่งสีเหลืองผมไม่ค่อยมีตัวเล็บเทพก็เลยใส่เป็นตัวฟรีมา <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผม ซึ่งโบลี่เนี่ยเป็นตัวแบกของทีม ผมพูดเลยจริงๆ คือเราต้องให้โบลี่ได้ตีตลอดนะ เพราะว่ามันโหดมาก ผมบอกให้นะ นะครับผมดีดีมากจริง บอกเลยว่าสุดยอด โอเค ซึ่งตอนนี้ผมมา โอเคแล้ว ตอนนี้ Defense Cell เยอะสุดนะครับ ให้เซลล์ไปกันไปกันเลยนะ จะเหลืออะไร ตอนนี้ก็ผมจะใช้วิทย์ก่อนนะครับ เอ้ย คิดถูกคิดผิด ใช้อะไรก่อนดี ผมจะใช้เป็นนี่ก่อนแล้วกันนะครับชาโม่ก่อนนะ เดี๋ยววิทย์เข้าไปใช้ turn สุดท้ายนะครับค่อยใช้ turn อื่นนะ ตอนนี้ก็พยายามฆ่าเทนชิงคังไปก่อนนะครับ ผมจะพยายามฆ่าเทนเทนเทนชิงคังไปก่อนนะ เพื่อไม่เป็นลางร้ายต่อต่อทีมนะครับ เพราะตัวสีเขียวในทีมเราเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็นตัวแบกด้วย โอเคเซล ลุยดีกว่าว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ นี่คือเก็บลูกแก้วเต็มหลอดนะครับผม เก็บได้ super attack เท่าไหร่นะสิบแปดคิเลยนะ น่าจะได้ประมาณ เมื่อกี้เก็บครบแปดลูกแก้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่ว่าเยอะแหละเมื่อกี้เยอะมาก โอเค ไม่รู้ผมอาจจะตายก่อนหรือเปล่า turn นี้ <laughs> คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ SBR นะครับผมแม่งเผลอๆถ้าไม่ตายมันปั๊บหายบ้าเลยนะ เรียบร้อยแตกอะไรอย่างนี้ โอเคได้อยู่ <laughs> นึกว่าแม่งจะไม่ตายใส่มาแล้วไอ้ห่าสองล้านหกนะผม นี่โอเคอยู่ โอเคอยู่ ผมว่า damage กลางๆนะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็แค่นี้ก็เยอะแล้วสำหรับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ เกือบฆ่าเทนชิฮังได้ด้วยนะ แล้วก็มีความสามารถในการ defense ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ไม่ใช่สูงขึ้นเรื่อยๆดิ defense มันหนานะผม ทั้งร่างแรกทั้งร่างสองเลยนะ แต่ว่าร่างสองเนี่ยจะอ่อนกว่าร่างแรกผมว่า โอเค turn นี้ผมจะใช้ผีแล้วกันนะ ไม่อยากเสี่ยงแล้ว <laughs> ตัวละครตีมันเยอะมาก แล้วเราเราเป็นโบลี่สีแดงด้วยไง โบลี่สีแดงไม่จุดอ่อนเยอะมากนะครับ เลยไม่อยากเอาแล้วอะ่ะ ก็จะให้โบลี่สีแดงตีหมูแล้วกัน ผมไม่อยากใช้ ultra super attack สิบแปดคิจะไม่คุ้มเท่าไหร่ผมว่า ก็พยายามห้าสิบแปดคิโอเค นี้ไม่สิบแปดอันนี้ไม่สิบแปดคิแน่นอน แล้วก็โบลี่เขียวเหรอ ตีอะไรก่อนดี ตีคูลินก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคูลินยังไม่ตายอะนะ ผมอยากเอาคูลินให้มันตายก่อน โอเค เสียดายไม่ใช่ไม่ได้สิบแปดคีโบลี่เขียว ถ้าได้ถ้าได้สิบแปดคีจะดีมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเค อย่างนี้แหละ นะโบลี่เปิดก่อนนะ เปิดก่อนได้เปรียบนะ โบลี่เก่าเปิดก่อน โบลี่โบลี่สีเขียวเปิดตามนะครับ ไม่ไม่ใช่เปิดตาม โบลี่เขียวค่อยตามนะ นี่ตีไปนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ยังดีอยู่นะ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างที่บอกไปนะ ก็คือมันเปราะเวลาเรามันตีเนี่ย ห้ามโดนตีเด็ดขาดไม่งั้นแตกแน่นอน กล้ามเยอะ กล้ามเยอะซะเปล่านะ โดนตีตัวแตกนะครับผม โอเค ตอนนี้ดีถือถือว่าดีมากนะ ตอนนี้ rotation ของเรา เกมเรายังทรงเกมอยู่ ถือว่าโอเค นี่ฆ่าคูลินได้แล้วด้วยนะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเบิร์นซ้ำ มันดีตรงนี้แหละโบลี่อ่ะ มันเบิร์นซ้ำได้นะ แทบทุกตัวเลยนะครับผมสำหรับโบลี่ โอเค โกฮังเกือบตายนะครับผม เดี๋ยวให้เซลล์มาปิดฉากก็ได้นะ เล่นนิดเดียวเอง ซึ่งฟรีเซอร์มาแล้ว โอเคฟรีเซอร์แทงได้นะครับผม ให้ฟรีเซอร์ไปแทงก่อนแล้วกัน ดีหรือเปล่า อย่างนี้จะดีกว่าผมว่า ใช่ ไม่รู้มันมันดิฟเซอร์ฟิเซอร์มันเท่าไหร่นะ passive skill ของมันอะ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าโอเค ยังไม่ต่ำ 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 งั้นก็งั้นก็แท็กได้อยู่นะครับ ก็ให้มัน อยู่งี้ไป อ่ะ จะลูกแก้วนี้ไป แล้วก็เบจิต้าตีเมื่อเท่าเต่าไปนะ เพราะว่า damage ไม่ค่อยเยอะอะไรอยู่แล้วนะเบจิต้า ต้องได้ตีเยอะๆอ่ะ ต้องได้ ต้องได้ ต้องโดนตีเยอะๆ ซึ่งมันบางอยู่แล้วตอนแรกเลยไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ แล้วแม่งเออฟรีเซอร์ไม่ได้ไม่ตายเหรอวะ โอ้โห พลาดแล้วเนี่ย ไม่ได้จริงดิ อ๋อ ไม่เป็นไร เสียดายอ่ะ ถ้าได้จะดีมากเลยไง แล้วคือแบบ พลาดเหมือนกันเนี่ย ถ้าได้มันจะช่วยลด damage จากจากโกฮังด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ตายหกแสนเจ็ดตีใส่ผู้เท่าเต่า Dark Impulse อืม ห้าแสนเก้านะครับผม ใช้ได้อยู่ ฆ่าไม่ตายจริงนะ โอ้โห เกือบแตกเนี่ย แล้วก็โบลี่เปลี่ยนร่าง motherfucker เฮ้อ ผมบอกเลยโบลี่แม่ง เอ็ม วี พี หลายเกมนะ ไอ้พวกด่านตัวร้ายทั้งหลายนะผมใช้โบลี่แบกหมดอะจริงๆ ตัวเพื่อนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีตัวเราก็ได้ แค่ตัวเพื่อนมันก็แบกไหวแล้วอะโบลี่ โหดมาก โอเคมา ต้องจัดตำแหน่งนี้แหละโบลี่อะ จัดไป ผมจะฆ่าพิกาโลก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หรือเปล่า นะครับผม ถ้าฆ่าได้ก็จะ มันจะได้ มันจะได้ตีต่อเนื่องครับ ซึ่งตีต่อเนื่องมันจะได้ตีโกฮังด้วย ดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าดีมากนะครับ ถือว่าเข้าแผนเรา เอ่อ อย่างนี้ก่อน ตอนโดคังให้เต็มแล้วว่ะ โอเค อาจจะฆ่าได้ turn เดียวนะครับผม เพราะว่าเป็น rotation ที่ดีพอควรเลยนะตอนนี้ เมื่อกี้ได้กดติ๊กพิกาโร่ป่าวะ ชิบหายแล้ว อย่าพลาดนะ โดนไหม พิกาโร่หรือเปล่า อ้าวเท่าเต่าลืมติ๊ก โอ้โห แม่งเอ้ย พลาดจริง ไม่เป็นไร <laughs> ลืมติ๊ก โอ้โห ลืมติ๊กกันพิกาโร่อ่ะ โห แม่ง ถ้าเราโดน super attack เนี่ย อาจจะเฉียดตายได้นะ ผมว่า เคโกพังดับไปหนึ่งลาย โอเค หลบได้ มึงหลบได้ยังไง บ้า <laughs> อัพหลบมาด้วยเหรอเพื่อน โอ้โห เอาเรื่องจริงวะ ไอเวน ได้ไง <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าดีแล้วนะ จะได้ไม่ต้องโดน damage เพิ่มขึ้น อืม เซลล์จะฆ่าได้เปล่าวะ ตรงเซลล์นี่สิ จะฆ่าได้หรือเปล่า damage สามล้านนะ ฆ่าได้หรือเปล่า เซลล์ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้ไหมโอเคดีมาก กูก็ลุ้นตามเนี่ยโอเคดีมากเซลล์หลอดโดคังใกล้เต็มแล้ว นะอีกนิดเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย มา ด่านสุดท้ายแล้ว โอเคมาตั้งสติไว้ เราอาจจะตายกลางตีนก็ได้นะห้ามห้ามห้ามประมาทเด็ดขาด ตอนนี้เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่นี่ใช่ไหมยังไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ผมว่าไม่ นะซึ่งผมจะไม่ประมาท ก็ไม่แหละเออไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ซึ่งตอนนี้ คือไงหลอดโดคังมันก็เต็มหมดแล้วอ่ะผม มันต้องมันต้องใช้อ่ะตรงไหนเนี้ย ซึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห ต้องมี link skill จริงๆว่ะไม่งั้นไม่ไหว แล้วเบจิต้าจะโดนหนักด้วยไงไอเบจิต้าเนี่ย ผมไม่น่ามันมาเลยวะ ไม่เป็นไร นี้ไปก่อนปั๊บ ฟิเซอร์ก็ ใส่ลูกแก้วไป ผมจะใช้ item ก่อนเลยไหม ต้องใช้ไหมแหละจริงต้องใช้แล้วจังหวะนี้ อ่ะใช้ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาชัวร์นะผม นี่ไปอีก ไม่เอาดินี่ดีกว่า เรามีเซลล์รีเลือดนะครับดังนั้นก็ใช้รีเลือดไปซะนะ บวก defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn เอาให้ชัวร์นะ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงจริงๆผมพูดเลย ซึ่งตอนนี้ก็ โอ้โหพลาด น่าจะให้ฟิเซอร์สีฟ้าไปกันตอนแรกผมรีบกดไปดิ เออพลาดอีกแล้วแม่งพลาดบ่อยเหลือเกินกูไม่เป็นไร พลาดแล้วพลาดอีกนะ พลาดแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร โอเค มาลุยได้ ห้ามตายนะเว้ย คือเรามีโอกาสตายได้ไงแต่ว่า คงไม่คงไม่ตายหรอกตอนนี้ นะ แต่ก็โดนถึงแสนห้านะผมนี่ขนาด ขนาดมีโดคังโหมดนะเอ้ยขนาดเขาเรียกว่าอะไรมีวิทแล้วก็บวก defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่เป็นไร จัดมา ขอ damage หนักๆได้ไหมแต่มันคงไม่หนักมากอะผมน่าจะให้โบลี่มันใช้ว่ะ แต่คือโบลี่มันมันมันไม่ได้อยู่ใน turn ไงก็เลยไม่ได้ ให้ตาย อาจจะไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ หนึ่งล้านอย่างเดียวโอ้โหไม่เท่าไหร่นะผมว่า พลาดเลยนะใช้โดคังโหมดพลาด ไม่เชิงว่าพลาดหรอกใช้ turn สุดท้ายอะถูกแล้วแต่ว่า ตัวละครที่มันตัวละครที่ได้โดคังโหมดเนี่ยพลาด นะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัว damage นะครับผม ชิบหายแล้วแล้วโกคูยังไม่ได้ยังไม่ใช้อ่านั่นเลย super attack เลย มึงอย่ามาใช้ใส่เบจิต้ากูนะเว้ยอย่านะ โอเคดีมาก กูก็ลุ้นเหลือเกิน เกือบแล้วไงเกือบโดนของแล้วไง โอ้โหแม่งเอ้ยโบลี่เอาไงวะเนี่ยโบลี่ไหวปะเนี่ย โบลี่แหลกโบลี่แดงมันจะรอดหรือเปล่าเนี่ยผมกลัวว่ะ ลดอีกอ่ะลดอีกเค defense อีก แม่งเอ้ย มันต้องยืนคู่กันอยู่แล้วไงประเด็นน่ะ เวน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  แล้วอย่างนี้ต้องได้ไม้ตายชัวร์แล้วด้วยอย่างเงี้ย ไม่น่ารอดว่ะ บุลี่อาจจะต้องยอมทนทนอ่ะหนึ่งทีอ่ะแต่จะโดนหนักมากอะสิประเด็น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> นะครับ โอเค ทำใจไว้แล้ว item เหลือแค่สองชิ้น นะ แต่เรามี defense เยอะอยู่บวก defense เยอะอยู่ โอเคมา ลุย ไม่ตายนะ ผมเล่นพลาดเยอะเนี่ยผมว่าไปแล้วเนี่ย บูลลี่จัดไป คือตอนเนี้ยเรามี stack defense เยอะมากนะครับ ทั้ง item แบบ item เยอะมากจาก item เนี่ย บวกเยอะมาก ซึ่งก็ดีแล้วนะ เพราะว่าโบลี่มันจะโดนตีแรงอยู่ แต่ว่ามันจะเปลือง item มาก เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่สอง item แล้วตอนเนี้ย ซึ่งไม่รู้ผมคิดถูกหรือเปล่า โอเค โดนตีไม่เท่าไหร่ สองล้านห้า จับเวียง แล้วก็นี่ อิเซนแคนนอน เวียงไป ตูม หนึ่งล้าน เอาวะ เริ่มมาวะ เอาวะ มันเริ่มมาวะ ทรงเริ่มมาแล้ว แล้วฆ่าเวจิต้าได้จะเริ่มดีมากนะครับ ต้องรีบฆ่าเวจิต้าก่อน แต่มันคงไม่ตายใน turn นี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ฟิเซอร์ถ้าติดเบิ้ลเนี่ยมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ แต่มันจะติดหรือเปล่านี่สิประเด็นนะนะ โอเค คงไม่ตายแหละ <laughs> โกคูไม่มีไม่ตายมาเลยฮะเอออย่า อย่าแรง หกหมื่น ขนาด stack defense เยอะแยะเนี่ยโดนหกหมื่นกว่า โอ้โห สองรอบติด คือถ้าไม่ใช้ item สองรอบติดยังไงก็ตาย ผมพูดเลย จริง โอเคมา ฟิเซอร์ ตอนนี้ item วิทหมดเขตแล้วนะ <laughs> หมดแล้วครับ หมด passive ของมันแล้วนะ ก็ ผมจะใช้อีกรอบแล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ ไอ้ Golden Freezer สีฟ้าเนี่ย มันยังมี skill ในการแทงของมันอยู่ ก็เอามันอยู่หลังไปนะ ดีแล้ว ซึ่งตอนนี้เวลาที่เซลล์เราจะได้เฉิดฉายนะครับ เซลล์ร่างแรกเนี่ยมี defense ที่เยอะกว่าร่างสองแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะบวก defense ต่อจำนวนต่อจำนวนศัตรู ตอนนี้ defense อยู่ที่แสนสามซึ่งแม่งเยอะมาก ถือว่าโอเค ระดับหนึ่งเลย ตอนนี้อุ่นใจขึ้นมานิดนึงละ ก็ตอนนี้ก็ จะลูกแก้วไป ให้เซลล์ตีเบจิต้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยฟรีเซอร์นะครับ ส่วนในตัวนี้ก็ช่างมัน <laughs> ทำอะไรก็ทำไป เชิญ ดูสิตีไม่เข้าเลยเห็นไหม มันดีอย่างนี้แหละเซลล์นะครับผม มันจะดีในเรื่อง stun นั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่เรื่อง stun เรื่อง defense นะครับผม ถามว่า damage แรงไหมก็พอได้นะครับ ทั้งแรงทั้งแบบทั้งถึกนะ ถึกเนี่ยจะมากกว่าอยู่แล้ว แต่ถามว่าแรงเท่าแบบพวกโกฮังอะไรอย่างนี้ไหมก็คงไม่นะครับผม แต่แค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำ damage ถึงสามล้านได้แล้ว ก็ถือว่าโอเคมาก โอเคมา ตอนนี้เราเหลือเราเหลือวิทแค่ turn เดียวแล้ว แต่ว่าเรามีโบลี่ <laughs> โบลี่เราเปลี่ยนร่างเรียบร้อยนะครับ คงไม่รอดผมว่านะ เราอาจจะชนะแล้วตอนเนี้ยนะครับผม ภาษีในการที่เราจะชนะเนี่ยสูง แต่ว่าห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับ ห้ามประมาทอยู่ดีนะ ผมจะใช้ฮิวอีกแล้วกัน เพื่อความชัวร์ใน turn นี้เลยนะ ซึ่งโกคูเนี่ย ไม่รู้ว่าจะฆ่าตายหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่นะครับ defense ของโกคูเอ้ยของเบต้าจะเยอะจะเยอะกว่านะ แต่ว่าโกคูมันตีดักหน้าเยอะด้วย ผมไม่อยากเสี่ยงอยู่แล้ว จัดไป Active Skill โอเค เราต้องห้ามประมาท ตอนนี้ item หมดแล้วนะครับผม ซึ่งต้องระวังให้ดีนะโกคูเนี่ย ผมไม่ได้ตีมันด้วยไง ก็ อ่า ไอช่องหลังเนี่ยไม่ต้องห่วงแล้ว เพราะว่าเบต้ามันควรจะตายก่อน เพราะว่าเลือดมันเหลือนิดเดียว ผมจะตีโกคูก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ ตีไป โบลี่ก็ตีไป ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ เพราะว่า คือยังไงเวจิต้ามันก็มันก็ต้องตายอยู่แล้วเว้ย เพราะว่ามีโบลี่สีแดงคอยตีนะ ตีหมูด้วย โอเคมา เรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะโดนตีสองหมื่นชิบหาย แรงนะเนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง super attack นะ ไม่เอานะ โอ้โห พลาดแล้ว เราอาจจะแพ้ได้นะครับผม ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าจะชนะหรือแพ้นะครับผม มา ลุย หกล้าน critical นี่เถอะ จะดีมากนะ critical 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 เรียบร้อยสี่ล้าน โอเคดีมาก โอเค ตีเบิ้ลไปอีกหนึ่งรอบ สามล้านสาม น่าจะตาย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ <laughs> ไม่รอดนะครับผมโกคู โอเค โอเค แล้วก็โบลี่ปิดฉากเวจิต้าไปซะ ตีเบิ้ลสองทีคงไม่น่ารอดนะครับผมเลือดนิดเดียวเอง โอเคชนะว่ะ <laughs> ผมบอกเลยว่าทีมนี้ เอ็ม วี พี ไม่ใช่เซลแต่เป็นโบลี่ <laughs> นะ เป็นโบลี่เพื่อนนี่แหละ โบลี่ตัวนี้ตัวใหม่เนี่ยแม่งแบกมาหลายจังมาหลายด่านนะผมว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ ใครได้มันก็ต้องดีใจอ่ะ มันดีมากผมอยากได้มากเลย ตอนแรกผมไม่ค่อยอยากได้หรอก เพราะผมไม่ค่อยชอบโบลี่ แต่หลังๆมาเนี่ยผมเริ่มชอบแล้วนะ ไม่รู้ทำไม ซึ่งตัวนี้แม่งก็โหดมากนะผมผมเลยอยากได้มาก แต่ก็นั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็นะ จะมาทำการรีวิวเซลแต่ว่าไม่ได้รีวิวเลยนะสักนิดเดียว ก็มีรีวิวนิดหน่อยแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็นั่นแหละนะครับผม ก็แค่ให้รู้เฉยว่าเซลมันทำอะไรได้บ้างนะ อย่างน้อยก็ได้เห็น Active Skill ด้วย เอ้ย Active Skill ไม่ได้เห็นนี่หว่า เออ ไม่ได้ใช้เลยนะ Active Skill ได้เหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นกันเป็นร่างอะครับผม นั่นแหละ ง่ายๆ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะสำหรับพวกคลิปดาร์มโนคังนะ อาจจะเป็นทำเซล Active Skill ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ